เซ็นทรัลทำการซื้อหุ้นในลัคกี้สุกี้กระชั้นทุน เก้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท นี่เป็นการเข้ามาในตลาดอาหารแบบบุฟเฟ่ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว บริษัทโรงแรมเซ็นทรัลพลาชาจำกัด มหาชน ได้ประกาศผ่านแถลงการของตลาดหลักทรัพย์ไทยว่าคณะกรรมการบริษัทได้มีมติในการลงทุนในธุรกิจร้านอาหารสุกี้และบาร์บีคิวภายใต้แบรนด์ ลัคกี้สุกี้ และ ลัคกี้บาร์บีคิว โดยซื้อหุ้นของบริษัทมิราเคิลแพลนเน็ตจำกัด อิม แนวทางธุรกิจ อิมถูกสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนมิถุนายน เพื่อดำเนินธุรกิจร้านอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ปัจจุบันมีสาขาทั้งหมด สามสิบแปด สาขา โดยแบ่งเป็นร้านลัคกี้สุกี้ ยี่สิบเจ็ด สาขา และร้านลัคกี้บาร์คิว สิบเอ็ด สาขา การดำเนินการ เซ็นทรัลจะเข้ามาลงทุนในโดยซื้อหุ้นสามัญจำนวน สามหมื่นห้าพัน หุ้น และหุ้นเพิ่มทุนอีก หนึ่งแสนห้าพัน หุ้น ด้วยงบประมาณ เก้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท การลงทุนนี้จะเสร็จสิ้นในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเซ็นทรัลจะเป็นผู้ถือหุ้นในยิมจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่น หุ้น หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมด แหล่งเงินทุน การลงทุนนี้จะมาจากกระแสเงินสดภายในบริษัทเซ็นทรัล ผลกำไรที่คาดว่าจะได้รับ เซ็นทรัลเชื่อว่าธุรกิจร้านอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ยังมีศักยภาพในการเติบโตอย่างมาก นอกจากผลกำไรที่จะได้รับจากการขยายธุรกิจของอีกด้วย และเซ็นทรัลยังสามารถนำความเชี่ยวชาญในการบริหารและเทคโนโลยีทางด้านอาหารมาใช้ในการสนับสนุนยิมให้เติบโตต่อไป แต่นี่คือส่วนที่น่าสนใจการลงทุนในธุรกิจอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ของเซ็นทรัลอาจเป็นการเดินผ่านทางที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งการแข่งขันในตลาดอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ในปัจจุบันเป็นอย่างมาก และการเข้ามาของเซ็นทรัลอาจเป็นการเพิ่มความแข็งของการแข่งขันนี้จะเป็นอย่างไรกันแน่ คุณคิดว่าการลงทุนนี้จะนำไปสู่การเติบโตทางธุรกิจในอนาคตหรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น